มาขอความเมตตาสัมภาษณ์พูดคุยกับนะหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ศรีละเตโชหรือพระอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับนะที่วัดคลองกระพัวอยู่ที่ตำบลบ้านโคนอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ มีเรื่องราวที่น่าสนใจหลากหลายพระนะท่านเป็นพระนักพัฒนานะครับนะวัดแห่งนี้เจริญรุ่งเรืองในยุคของท่านนะมีการสร้างนะปรับปรุงเสนาสนะต่างๆนะหลายอย่างทีเดียวแล้วล่าสุดเนี่ยท่านมีวัตถุมงคลออกมาเป็นเหรียญรูปเหมือนครึ่งองค์ของท่าน นะก็เกจิอาจารย์ชื่อดังนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกหลายรูปด้วยกัน วันนี้เนี่ยผมนะจะขอความเมตตาพูดคุยกับท่านเอาแบบหลากหลายนะครับคราวที่แล้วก็มาครั้งหนึ่งนะครับหลายเดือนแล้วได้ได้คุยเรื่องประวัติท่านอะไรท่านไปเนี่ยนะครับนะตอนนั้นนะหลายท่านก็คง อาจจะพลาดการติดตามแต่วันนี้เดี๋ยวเราก็มาคุยเรื่องรายละเอียดตรงนั้นให้ท่านได้รับรู้กันด้วยนะครับรวมถึงการนะปลุกเสกวัตถุมงคล ของวัดซึ่งสร้างเป็นรุ่นแรกนะครับรูปนะเป็นเหรียญนะเป็นเหรียญรูปเหมือนครึ่งองค์ของท่าน นะสิ่งที่น่าสนใจก็คือรุ่นนี้เนี่ยเกจิอาจารย์ชื่อดังเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวให้โดยท่านไปขอบารมีเองไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่มหาศิลาหลวงปู่จือพระอาจารย์ต้อมนะเสกเดี่ยวให้ทั้งหมดนะครับนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์อะไรหลายๆอย่างนะเดี๋ยวต้องฟังจากท่านเล่านะครับเอาละฮะผมอยู่กับนะพระอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ศรีระเตโช หรือหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งนะสมภารเจ้าวัดแห่งนี้นะครับนะกราบนมัสการครับ
จะจะเจริญพรใจญาติโยม
ครับนะพระอาจารย์นะที่วัดแห่งนี้พัฒนาไปเยอะนะ
อ่าก็ไปพอประมาณนะโยมจากได้จากความเมตตาของญาติโยมเนาะและญาติทุกคนที่ร่วมสร้างร่วมทำและที่ญาติโยมได้ร่วมบริจาคกันมาคือสร้างทั้งหมดเนาะทำให้ทั้งหมดเลยเนาะทำให้ทั้งหมดจนถึงวันนี้
อืม อ่าฮะ ครับ
ก็วัตถุมงคลหรือว่าปัจจุบันใจถึงญาติโยมเนี่ยที่บริจาคมาคือขอสร้างให้โยมเห็น
อือฮึ
เนาะจะเห็นเป็นรูปธรรมเนาะ
อือฮึ
เพราะว่าเป็นสิ่งคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์
ครับ
ที่ว่า ทรัพย์สมบัติหรือว่าเงินของเป็นของญาติโยมไม่ใช่ของพระ
ครับ
เนาะไม่ใช่พระว่าได้มาแล้วสมควรนำมาพัฒนาวัดไม่ใช่เก็บสะสม
อือฮึ ครับ
หรือว่านำมาใช้ส่วนตัวนี่ก็คือยึดตามรัก
อือฮึ
ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนมาและ คำสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนว่าราบยศหาไปไม่ได้เนาะหาไปไม่ได้เลยก็เลยทำอยู่ตลอดเวลา
โอ้ ครับ ครับอืมนะก็เออพระพระอาจารย์เข้ามาดำรงตำแหน่งสมภารเจ้าวัดที่นี่เนี่ยมาดูแลที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่พี่
มาตั้งถ้าพูดจริงๆว่าถ้าเข้ามาในรักษาการตอนที่หลวงพ่อท่าน ป่วยที่เตียงของเจ้าวัด องค์ที่แล้ว
ครับ
เมื่อพศหกหนึ่งเนาะเมื่อพศหกหนึ่งวันที่สิบห้ามิถุนายนเนาะก็ตอนนั้นมารักษาการ
ครับ
เพิ่งได้รับตำแหน่งในการเป็นเจ้าวาดจนเมื่อวันที่สี่ กุมภาพันธ์เนาะเดือนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะที่คือปีนี้นั่นเอง
อืม ปีนี้อ๋อฮะ
อ่าปีนี้นั่นเองที่ได้รับตำแหน่งในการ
ครับ อ่า
แล้ว
แต่เข้ามามาเป็นรักษาการอยู่
อ่ามารักษาการอยู่ตั้งแต่พศหกหนึ่ง
นะ หกหนึ่ง
ก็เพราะว่าหลวงพ่อท่านป่วยที่เตียง
ครับ
ที่เตียงคือไม่สามารถทำอะไรได้เลย
อือฮึ
ไม่สามารถก็เราต้องดำรงตำแหน่งในการที่ว่าก่อสร้าง
ครับ
ทำให้เนาะ
อ๋อ
ทำให้ในการบริหารงานทั้งหมดโดยร่วมกับมือกับคณะกรรมการและญาติโยมทุกคนเนาะ
อืมตอนนั้นตอนนั้นวัดเสนาสนะก็นะก็มีการชำรุดทรุดโทรมไปด้วยตามกาลเวลา
อ่าก็เยอะเลยเยอะเลยจ้ะก็เยอะเลยก็ตอนนั้นก็ ในวัดวาอารามจริงๆว่าที่นี่ก็บอกว่าจะไม่มีคนดูแลเท่าไหร่เนาะเพราะว่าหลวงพ่อเนาะหลวงพ่อท่านป่วยที่เตียงก็การกระทำการบริหารงานก็คือลำบากนิดนึง
ครับ
เพราะว่าผู้นำไม่มีเนาะผู้นำไม่มี
อืม ครับ อืมนะเอ่อหลวงพ่อก็นะก็ พอมาเป็นเจ้าวาดเนี่ยสมภารเจ้าวัดปุ๊บเนี่ยก็ต้องมาดูแล
อ่าก็ดูแลตั้งแต่จริงๆก็เริ่มดูแลตั้งแต่พศหกหนึ่งตั้งแต่รักษาการแล้วเนาะโยมเนาะไม่ใช่เพิ่งเพิ่งจะดูแลหรือว่ากระทำในวันนี้
อืม ครับ
เริ่มตั้งแต่พอเข้ามาย่างเข้ามาปุ๊บคือโยมไปขอร้องมาว่า ต้องการให้ร่วมพัฒนาคู่กับญาติโยมร่วมกันพัฒนากับวัดโยมก็คือเอามาตรงนี้มาพัฒนาตั้งตลอดเวลาเลยเนาะตั้งแต่พศ
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนาะก็เริ่มมาพัฒนาโดยตรงเนาะก็ไม่ได้ไปไหนเนาะก็ไม่ได้ไปไหนก็มาพัฒนาตรงนี้โดยตรง
ครับ อืม ครับอ่าฮะฮะอืม หลวงพ่อพอเข้ามาแล้วเนี่ยหลวงพ่อได้ได้สร้างอะไรไปบ้างในยุคสมัยของหลวงพ่อ
ที่สร้างจริงๆก็ตั้งแต่ กุฏิสองหลังเนาะกุฏิสองหลังแล้วก็มีหอระฆัง
ครับ ครับ
มีโรงครัว มีท้าวเวสสุวรรณมีสนะ
อืม
ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็มีช้างเอราวัณ
อืม
เมตนีเนาะแล้วก็มีหลายอย่างเนาะหลายอย่างที่บริหารมาเนาะคู่กับญาติโยม
อ๋อ อ๋อ
ทั้งหมดเลยเนาะทั้งหมดเลยเพราะว่าเงินของญาติโยมทุกบาทตังไม่ว่าจะเป็นการ
ครับ
ที่ว่าอนุเคราะห์สงเคราะห์ของญาติโยมในการดูดวงก็ตาม
ครับ
ในการอาบน้ำมนต์ก็ตามตามที่หลักครูบาอาจารย์สั่งสอนก็นำมาให้วัดทั้งหมดคือไม่ได้เก็บสะสมไว้
ครับ
ไม่เก็บส่วนตัวก็เอานำมาใช้โดยตรงโดยใช้วิชาความรู้
ครับ ครับ
ที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเหลือเนาะต้องเหลือปาลิโตเนี่ยท่านเป็นทั้งครูบาอาจารย์
อืม
เป็นทั้งพ่อบุญธรรม
ครับ
ท่านสั่งสอนให้เนาะแล้วก็แนะนำ
อืม
ในการบริหารงานในการปฏิบัติตัวในเพศของบรรพชิตนั่นเอง
ครับนะ
อ่าก็ไม่สะสม
หลวงหลวงปู่เหลือเนี่ยท่านอยู่วัด
ถ้าไม่เหนือเนาะว่าถ้าไม่เหนือก็
ท่าไม้เหนือ
อ่าถ้าไม่เหนือก็อภิชัยนี่เองเนาะเราต้อง
ครับ
อ่าก็มา
อ๋อ
อยู่ที่อุตรดิตถ์นี่เองโยมอยู่ที่อุตรดิตถ์นี่เองที่มาทำอยู่ตรงนี้โดยตรง
อ่า โอ้
ก็มาทำบริหารให้ท่าน
อ๋อยุค
ตามคำสั่งคำสอนของท่านเลยเอง
โอ้ในยุคสมัยของท่านก็ท่านก็เป็นเกจิที่โด่งดัง
อ่าท่านเป็นเกจิดังมากเนาะเป็นเกจิดังมากอ่าถ้า
ครับ
อ่าในย่านนี้ก็จะเรียกว่าเทพเจ้าแห่งรุ่มน้ำน่านเนาะหลวงพ่อเหลือเป็นเทพเจ้าแห่งความเมตตา
ครับอืม ครับ
แล้วเกจิอาจารย์นี่ก็หลายรูปหลายองค์ที่ท่านได้เมตตาในการอ่า สั่งสอนให้เนาะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ฝ่ายคฤหัสถ์ก็ตาม
อืม
อ่าฝ่ายพระก็ตามที่ได้เดินทางไปขอความเมตตาจากท่านในความศึกษาเนาะศึกษาท่านก็เมตตาในการอนุเคราะห์
อืม
ให้เราสอนให้กันเองเนาะก็ทุกคนก็เป็นครูบาอาจารย์
อือฮะ ครับ
ก็ได้รับคำสั่งคำสอนของครูบาอาจารย์ทุกองค์ก็คือว่า ให้ปฏิบัติให้ทำตัวให้สมกับที่ว่า ข้าวและน้ำที่ญาติโยมให้เท่านั้นเอง อ่า
อืมฮะฮะฮะเอ่อหลวงหลวงพ่อพยายามจะพัฒนาวัดเนี่ยให้เป็นสถานท่องแดนธรรมด้วย
จะสารทั้งโรงแรมด้วย แล้วก็เป็นสถานที่ว่าอ่า ท่องเที่ยวให้คือพูดตามภาษาชาวบ้านคือไม่ต้องการให้ญาติโยมเนี่ยหรือว่าลูก หลานของญาติโยมเนี่ยทิ้งบ้านเกิดตัวเองเนาะทิ้งบ้านเกิดทิ้งปู่ย่าตายายทิ้งพ่อทิ้งแม่
ครับ อืม ครับ
ไปอยู่สถานที่อื่นเนาะก็ให้อยู่กับพ่อกับแม่ดูแลพ่อแม่ได้ก็ต้องการทำให้เป็นสถานที่ในการปฏิบัติธรรมโดยตรงเนาะ
อ่าฮะ อ๋อ อ่าฮะ ครับอืม
อ่าทั้งปฏิบัติธรรมด้วยแล้วก็การอ่า การในการที่ดูสถานที่บอกใกล้ๆก็บอกว่าถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านเนาะก็ตอนนี้ก็เหมือนคล้ายๆว่าสายมูอะไรต่างๆของเขา
อ่าฮะฮะ
อ่ากันโดยกันแต่ว่า ยัดหลักใหญ่จริงๆในหัวใจหลักจริงๆคือการปฏิบัติธรรม
อืม
น้อมนำแนวการปฏิบัติโดยตรง
ครับ อืมฮะภายในวัดเราก็มีที่ทำเนี่ยเป็นนะเด่นเป็นสง่าอยู่ตอนนี้ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณ
อ่าท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณนี่สร้างเมื่อปีไหนฮะ
อ่าท้าวเวสสุวรรณสร้างได้เมื่อสองปีเนาะสองปีถ้าจำไม่ผิดว่าสองปีก่อนที่บารมีของอ่าท้าวเวสสุวรรณดัง
ครับ
ก็ในวันนั้นที่ว่าสร้างก็เคยบอกกับญาติโยมไปครั้งหนึ่งหรือว่าบอกอ่าโยมไปที่ครั้งว่า
ครับ
ไม่ได้สร้างเพราะว่าตามกระแส
อือฮึ
ไม่ได้สร้างทำว่าตามสายมูแต่สร้างโดยว่าองค์พ่อปู่เวสท้าวเวสสุวรรณนี้เดินมาหา
ครับ ครับ
ว่าท่านอยากจะให้จะอยู่ที่นี่อยากจะร่วมสร้างร่วมบริหารวัดที่นี่ โดยการบอกให้สร้างร่างท่านขึ้นมา
อือฮึ
แต่ในช่วงนั้นทางปัจจุปัจจัยทางวัดก็พูดจริงๆว่าขาดขาดทุนทรัพย์ในการก่อร่างสร้าง
ครับ ครับ
และในการในพัฒนาวัดนั่นเอง
ครับ
ก็ตอนนั้นก็มีเรือโททวีสินเนาะตอนนั้นเรือโททวีสินก็ มาถามว่าอ่าของอาจารย์อยู่ตรงนี้ไหมของอาจารย์อยู่ตรงนี้ไหมแต่ว่า อ่าเราก็ตามย้อนตามก็เรือโทว่าโยมได้รู้จักวัดนี้ใช่ไหม
ครับ
ท่านเรือโททวีสินบอกไม่รู้จักเลยเนาะไม่รู้จักเลย ก็ได้อ่าเรือโททวีสินก็บอกว่า มาบอกปู่เวทต้องการให้มาร่วมสร้างที่นี่
ครับ
อาจารย์พร้อมอยากจะสร้างที่นี่ไหมอยากจะร่วมสร้าง อ่าเราก็คิดว่าท่านจะนำปัจจุปัจจัยมาร่วมสมทบทุนในการก่อสร้างเพราะเป็นความคิดของเราแล้วเพราะในเวลาค่ำคืนเราฝันอยู่แล้ว
อือฮึ
หรือว่าท่านมหาอยู่แล้วเนาะในการที่นั่งสมาธิตอนนั้นเนาะท่านมหาอยากให้สร้างร่างท่าน
ครับ
แต่ไม่มีปัจจุปัจจัยในการสร้าง
อือฮึ
แต่ก็เรือโตมาเออมาร่วมสมทบเออก็แสดงว่าท่านมาจริงๆเออท่านมาจริงไม่ได้เพราะความบังเอิญเนาะ
ครับ อืม
ก็มาร่วมสร้างก็ปัจจุปัจจัยตอนนี้ก็สร้างสำเร็จแล้วโยมสร้างสำเร็จแล้วเป็นองค์พระเวทที่สูงที่สุดก็สูงสิบห้าเมตร
อืม ครับ
ไม่รวมฐานเนาะ
อืมฮะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณที่นะสูงและใหญ่อยู่ที่นี่
ไม่รวมฐาน อ่าใหญ่ที่สุด
นะแล้วเคยมีประสบการณ์มา
ก็มีประสบการณ์ญาติโยมก็ประสบการณ์ไม่ว่าญาติโยมจะมีโชคมีลาภเนาะมีโชคมาลาภไม่ว่าจะคอนคอเกี่ยวหน้าที่การงาน
ครับ
หน้าที่การงานตามมาสร้างเรียนไปแล้วโยมหลายรูปหลายคนเนาะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการประสบอ่า
ครับ ครับ
อ่าพบเคราะห์เนาะพบเคราะห์ที่ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุก็คือแคล้วคลาดปลอดภัยทั้งหมดเนาะแคล้วคลาดไปทั้งหมดก็หลายครั้ง
ครับ ครับ
หลายครั้งในการที่เป็นเนาะ
อืม อืม
ที่ปลุกเสกไปรุ่นเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านที่ผ่านมานี่เองเนาะ
ครับ ครับก็